สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าตัวเล็กจะพาไปชม วัดก๋งและวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเป็นธรรมชาติ แล้วก็สิ่งที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้น ซึ่งเข้ากับธรรมชาติได้ดีมากๆเลยค่ะ มีความสวยงามลงตัวมากๆเลยค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะ สวยงามมากนี่ตัววัดด้านหลังนะคะ ติดกับทุ่งนาแล้วก็มองเห็นวิว ภูเขาค่ะ เป็นธรรมชาติสวยงามโล่งๆกว้างๆค่ะ ตอนนี้จะเป็นมุมกาแฟนะคะ มุมเครื่องดื่ม ซึ่งนั่งดื่มเครื่องดื่มแล้วก็มองวิวทิวทัศน์ไปจะสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ข้างหลังก็จะมีสิ่ง ก่อสร้างแต่ว่า ดูแล้วเป็นธรรมชาตินะคะ เข้ากับธรรมชาติได้ดีนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือมุมที่เรา นั่งดื่มเครื่องดื่มกันพักร้อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันข้างล่างเนี่ยค่ะ สะพานที่เขาสร้างขึ้นมาก็จะเป็นสะพานไม้นะคะ ไม้ไผ่ค่ะ ซึ่งก็เข้ากับธรรมชาติทุก ส่วนใหญ่จะเป็นไม้หมดเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ตัววัดก็สวยงามค่ะ ขอบคุณค่ะเจอแล้วเรามีคู่แล้ว อาใส่หมวกก่อนค่ะ โอเค สวยค่ะ <laughs> ไป โอ้เข้ากล้องหน่อยสิคะ
หนูตัวสูงนะคะหนูต้องย่องย่องค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องย่อค่ะ อ่ะ ตรงไหนสวยไหมคะ
สวยนะคะเนี่ย
สวยค่ะ นี่ คนกรุงเทพนะคะ เนี่ยเพิ่งมาครั้งแรก <laughs> คงราคาก็คงสมน้ำสมเนื้อมั้งคะ มันต้องถ่ายขวาง
หนูจะถ่ายตรงนี้
อ๋อมาดูต้องไหว้พระไม่ใช่เหรอคะ <laughs> อันนี้กะจะมาเช็คอินอย่างเดียวเลยเหรอ สวยอ่ะ
ไม่มีค่ะมีเป็ด
<laughs>
พี่ ไอตัวนี้มันพิการน่ะ
จริงเหรอ
มันมีขาเดียวอ่ะน่าสงสารจังเลย
โอ้จริงด้วย เรียนหากินในเนี่ยแหละ
อ้าวไม่ใช่มันเอาขาขึ้น
ค่ะ
<laughs> มันหลอกเรา
<laughs> หลอกเราเอ้ย
เธอหลอกเรานะ
ห่านกะล่อน
เมื่อกี้เราเห็นเธอขาเดียวอ่ะ
โดนห่านหลอกค่ะ อ่ะ ดูก่อนเนาะ กลับแล้วนะคะ กลับไปค่ะ เดี๋ยวเข้าวัดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปไหว้พระค่ะ หลังจากนี้เราก็ได้เข้าวัดไหว้พระทำบุญกันค่ะ ต้องขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายทำมาให้ชม ข้างในวัดยังมีมุมสวยงามอีกมากมายเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเหมือนพิพิธภัณฑ์นะคะที่ให้เราศึกษาความเป็นมาของวัดแล้วก็ของชุมชนที่นี่อะค่ะ มีอีกเยอะเลยค่ะ ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายทำขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชม บ๊ายบาย